โปรไฟล์หรู ฟร้อง ศุภกิจ อดีตแฟนหนุ่มรุ่นลูก เอ้ ชุติมา อายุห่าง 31 ปี ดีกรีไม่ธรรมดา เรียกได้ว่าหลายคนจับตามองความสัมพันธ์รักต่างวัยระหว่าง เอ้ ชุติมา และแฟนหนุ่มรุ่นลูก ฟร้อง ศุภกิจ โดยทั้งคู่มีอายุห่างกันถึง 31 ปี และนอกจากนี้เลยล่าสุด ทั้งคู่นั้นก็ได้เลิกรากันแล้ว จนกลายเป็นข่าวใหญ่โต เมื่อทางด้านฟร้อง ศุภกิจ อดีตแฟนรุ่นลูก เอ้ ชุติมา ได้เดินทางไปร้องขอความช่วยเหลือเพจสายไหมต้องรอด โดยได้อ้างว่าหลังจากเลิกรากับนักแสดงรุ่นใหญ่ ตนก็ได้ย้ายออกมาจากบ้าน แล้วฝ่ายหญิงเนี่ยก็ได้ขอรถยนต์ แล้วก็บ้านซึ่งเป็นชื่อของฝ่ายชายเอาไว้ แล้วก็รับปากว่าจะทำเรื่องเปลี่ยนชื่อสัญญาให้เร็วที่สุด แต่ก็พบว่าทั้งบ้านแล้วก็รถยนต์ ค้างผ่อนค่างวดกว่า 5 เดือน จนทำให้บ้านถูกธนาคารยึด แล้วก็ทำให้เสียเครดิต ส่วนรถยนต์ทางไฟนั้นก็ได้เตรียมฟ้องร้องดำเนินคดีกับตน เนื่องจากฝ่ายหญิงไม่ยอมผ่อนต่อ แล้วก็นำรถเนี่ยไปหลบซ่อน และนอกจากนี้เนี่ยไม่ยอมนำรถไปคืนด้วย ล่าสุดทางด้านเอ้ ชุติมาและฟร้อง ศุภกิจพร้อมด้วยคุณแม่ได้เดินทางไปนั่งพูดคุยในรายการโหนกระแส ซึ่งต้องบอกเลยว่าเทปนี้มีคนดูไลฟ์สดเนี่ยทะลุแสนกันเลยทีเดียว ซึ่งในวันนี้รายการโหนกระแสก็ได้มีการเปิดภาพรถเจ้าปัญหา เอ้ ชุติมาและฟร้อง ศุภกิจ เรียกได้ว่าก็คือรถ BMW 525D ที่ออกมาโดยชื่อของฝ่ายชายฟร้อง ศุภกิจ ซึ่งรถ BMW ได้ซื้อมามือ 2 ราคา 1,80,000 ผ่อนเกือบ 20,000 ต่อเดือน โดยตั้งแต่ซื้อมาเอ้ ชุติมาเป็นคนผ่อนต่อ สำหรับประวัติของฟร้อง ศุภกิจต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวมีดีกรีไม่ธรรมดาเหมือนกัน เคยได้ตำแหน่ง Smart Boy ในปี 2014 บนเวทีไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ และนอกเหนือจากนี้ฟร้อง ศุภกิจก็ยังเคยเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 อีกด้วย เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลย